อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้น้องจิตจะพาทุกคนมาดู ลูกนกนะคะ ลูกนกตัวเล็กๆมากเลยค่ะ มีรังอยู่ด้วย นี่ ไม่รู้โดนฝนไหม ไม่ได้หาใบไม้ใบหญ้ามาปิดข้างบนให้หน่อยดิ นี่นี่ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวดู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 น้องก็ตัวเล็กมากเลย เห็นไหมคะ น่ารักมากเลยค่ะ แม่ก็ไม่รู้ไปไหน ทิ้งลูกไว้ น่ารักไหมคะ มีอยู่สองตัว เอ่อ โอ้ย น่ารักมากเลย โอ้ย ตัวน้อยๆอยู่เลย เสียงแม่ก็จะร้องทักอยู่เขาคิดว่าเรามาแย่ลูกเขามาหยอกลูกเขามั้ง เร่งตายว่านะคะ โอ้ my god ตัวน่ารักมากเลยค่ะ สวยๆมากเลย น่ารัก ตัวแดงแดง นอนสองคนพี่น้องเลย โอ้ย ก็คิดว่าจะจะเอาอาหารไหมมั้งคิดว่าเป็นแม่เขาเอาอาหารไหม อ้าปากเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย my god my god my god โอ้ยไหนลูก ไหนก็เย็นหน่อยดิ โอ้ ทำเสียงเหมือนกับว่าแม่ก็ป้อนเหยื่อมั้ง โอ้ย น่ารักไหมคะทุกคน เอ้ย น่ารักมากเลยค่ะ อยู่นานไม่ได้นะคะ เพราะว่าแมวอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวแมวจะตะปบกินจ้ะ แมวเห็นลูกนกไม่ได้หรอกค่ะ เดี๋ยวเขาจะมากิน อ่า